โยมในฟังมาหลายวันแล้วเข้าใจดีนะดูเด่นโยมจำชื่ออะไรไม่ได้อ่ะเอาให้พูดหน่อยสิพูดธรรมะมาจากใจนี่เห็นฟังมาหลายวันนะดูลักษณะดูแล้วชัดเจนในธรรมมากเลย
เจ้าค่ะ
จิตใจเป็นธรรมชัดเจนในธรรม ดีจัง ไหนลองพูดธรรมออกมาจากใจให้ฟังหน่อยให้มันให้ประโยชน์ต่อโลกเลยสิ
ก็ขอนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะแล้วก็นมัสการครูบาอาจารย์ทุกคน
ให้เป็นประโยชน์ต่อโลกต่อธรรมนะพูดได้ชัดเจนเลยถึงใจออกมาจากใจจริงๆ
เจ้า ก็ ก็ของโยมก็อย่างที่ฟังฟังของอ่าทุกคนมาก็รู้สึกว่า เออ ก็เข้าใจแล้วก็ สิ่งที่เข้าใจก็คือไม่มีอะไรนะคะหลวงตา ก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็ มันเป็นสิ่งที่ โยม แค่สักแต่ว่ารู้เจ้าค่ะ คือไม่มีอะไรที่จะไปยึดตรงนั้นแล้วเจ้าค่ะ สักแต่ว่ารู้ ไม่ว่าจะเป็นการความคิดปรุงแต่งหรือทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ โยมเข้าใจได้แค่นี้เจ้าค่ะว่ามันไม่มีที่สิ่งไหนที่เราจะมาเป็นตัวเราได้ยึดได้ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าค่ะ ก็ว่าถ้าเกิดว่าเรามีเจตนาไปยึดหรือไปร่วมก็ ก็เป็นตัวเราเจ้าค่ะทุกสิ่งอย่างไม่มีเจตนาทั้งสิ้นเจ้าค่ะ
อืม
นี่คือสิ่งที่โยมเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็ต่อไปโยมก็จะขอ อนุญาตว่าหลวงตา ในธรรมที่หลวงตาได้สอนมาและโยมเข้าใจมาก็ กราบขอบพระคุณแล้วก็ ขออนุญาตว่าชี้แนะน้องๆอย่างนี้นะเจ้าค่ะ ชี้แนะ พวกน้องๆที่ยังไม่เข้าใจอย่างนี้นะคะหลวงตา ก็ขอ ขอขมาธรรมหลวงตา
ก็ให้โยมเนี่ยไปช่วยชี้แนะ
เจ้าค่ะ
อนุญาตให้โยมไปช่วยชี้แนะ
เจ้าค่ะ
เออโยมเข้าใจแล้วก็ไปช่วยชี้แนะเขานะ
เจ้าค่ะ
อืม
นั่นเลย ก็ก็พอจะชี้แนะได้ใช่ไหมคะหลวงตา
ชี้แนะได้ชี้แนะได้
ค่ะ
กราบนมัสการหลวงตาเจ้าค่ะ ที่หลวงตาให้การบ้านให้ไปทำความเพียรค่ะพอโยมกลับไปถึงก็ก็เห็น เห็นสิ่งหนึ่งที่มัน เกิดขึ้นมาคือ เหมือนว่า เอ๊ะ พี่เขาก็กระทบมาค่ะ ก็มันรู้เลยว่าเอาตัวกูทำไมกูอยู่ไหนอะไรเงี้ยเห็นตัวกูขึ้นมาค่ะอาจารย์ หลังจากนั้นโยมก็เพียร เพียรดูเพียรรู้ไปเรื่อยๆค่ะ ทีนี้เห็นไอ้สิ่งที่มัน เราไม่มีเจตนาที่จะไปรู้มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ เอ่อ วางของมันเองค่ะโดยที่เราไม่มีเจตนาที่จะไปวางเจ้าค่ะ นี่ค่ะแค่นี้ค่ะ
อันนี้เป็นเป็นพี่น้องกันเลยไปเลยที่ว่ากี้บอกสอนน้องๆเนี่ยเป็นอะไรกัน ฮะ
ญาติธรรมค่ะ
ญาติธรรม
ค่ะ ค่ะ
บอกสอนน้องๆคือญาติธรรมนะ
ค่ะ
เนี่ยมากี่คนเนี่ย
มาสามคนเจ้าค่ะวันนี้พาเจ๊ก็มาด้วยค่ะ
ยกมือที่มากับ อ๋อหลายคน
มาสามคนเจ้าค่ะหลวงตาค่ะ
อ๋อทำคน ที่บอกไปหาสอนน้องๆก็คือสองคนอีกสองคน อีกสองคนมาสามคนน่ะฮะ
ยังมีเหลืออยู่อีกเจ้าค่ะหลวงตายังไม่ได้ทำ
เออเราก็ไปสอนเขานะ เอออนุญาตให้ไปสอนเขาเนาะเออ แล้วก็ สอนเขาแล้วแค่ฟังฟังอ่านทำหลวงตาเยอะๆเข้ามาเป็น เข้ามาในในไลน์ก็ได้ใน YouTube ก็ได้ให้เขาฟังเยอะๆอ่านเยอะๆทำความเข้าใจรีบเร่งทำความเข้าใจอย่าประมาทนะคอยกระตุ้นเขาทุกคนอย่าประมาท
เจ้าค่ะหลวงตา
ก็ที่โยมปฏิบัติมาก็มีสภาวะธรรมที่ชัดเจนชัดเจนมาตลอดแต่ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันคืออะไรมันวนๆนะคะหลวงตาวนๆมาตลอดแล้วก็พอมาฟังไฟหลวงตาเส้นผมบางภูเขา มันสามารถเข้าไปเข้าใจในสิ่งในสองสิ่งธรรมชาติสองสิ่งที่สิ่งหนึ่งเกิดดับสิ่งหนึ่งไม่เกิดไม่ดับเจ้าค่ะ แล้วก็ไปทำงานก็ไปทำงานทำรุ่นมันนี่เลยเจ้าค่ะคนเดียว แล้วก็คิดไปว่าเอ๊ะ เพราะว่าที่ปฏิบัติมาสิบปีไม่เคยเห็นจิตสงบจิตว่างจิตโล่งจิตเบาไม่เคยเห็นแต่เห็นความไม่มีเลยเจ้าค่ะ ก็เลยว่าแต่ความไม่มีตอนนั้นเราไม่เข้าใจแบบชัดเจนค่ะหลวงตา ก็วนวนวนมาตลอดก็เลยมาวันนั้นคิดว่า ทำยังไงเนาะจะทำให้จิตสงบแล้วก็ อาจะได้ได้ได้เป็น ได้ได้ถ้าได้ถ้าได้สงบแล้วจะมันมันจะได้นำทางในในในธรรมที่เรารู้เจ้าค่ะพระอาจารย์แต่พอดี มันผุดขึ้นมาว่า ถ้าจิตสงบก็ต้องจะไปอยู่กับผู้รู้แต่ถ้าอยู่กับผู้รู้ก็ต้องวางผู้รู้ จิตตัวนั้นก็เลยพลิกปุ๊บไปเป็นความไม่มีเลยเจ้าค่ะหลวงตาพอความไม่มีโยมก็โอ้ยเข้าใจโอ้มันมัน
โอ้ข้ามเลย
มันแค่นี้เองเหรอการปฏิบัติ สิ่งที่ไม่มีตรงนั้นในขณะนั้นแม้แต่ผู้รู้ก็ไม่มี แล้วก็ในในนั้นตัวเราก็ไม่มี แล้วก็มันก็บอกว่า สูงสุดคืนสู่สามัญ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ปล่อยพั่วลงมาเป็นยวงเลยค่ะหลวงตาปล่อยพั่วลงมาแล้วมันก็รู้สึกว่าโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปฏิบัติมาทุกสิ่งทุกอย่างเราอยู่ในขันธ์ห้าทั้งหมดเลยไม่เคยเข้าใจในตัวนี้เจ้าค่ะ และต่อมาก็มันก็ย้อนเป็นลำดับที่เราปฏิบัติมาที่เราหลง มันให้เห็นและเข้าใจว่าสิ่งนี้คือสมมุติสิ่งนี้คือวิมุตติเจ้าค่ะหลวงตา แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ สภาวะที่ชัดชัดชัดมาเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็น เข้าใจในสมมุติเข้าใจในผู้รู้ มันก็ย้อนให้เราเข้าใจหมดไม่มีมีการสงสัยเจ้าค่ะหลวงตา ค่ะ
สาธุโอ้นี่มันรู้ธรรมเห็นธรรมเป็นธรรมมาก่อนแล้วเพียงแต่ว่ามาฟังเทียบเคียงกับกับธรรม ที่หลวงตาสอนจึงมารู้ว่าอ๋อธรรมที่มันเป็นในใจมันคืออะไรแล้วมาฟัง อ๋ออ๋อมาฟังปุ๊บก็อ๋อไอ้นี่เป็นไอ้นี่อ๋ออ๋ออย่างเงี้ยอ๋อเป็นอย่างงี้เขาเรียกไอ้นี่ไอ้นี่เรียกไอ้นี่อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอย่างงี้อ๋อมันคือลักษณะของจิตอย่างงี้อย่างงี้คือมามามาฟังไอ้คือใจมันเป็นมาก่อนแล้วใจเป็นธรรมรู้ธรรมเห็นธรรมเป็นธรรมมาก่อนแล้ว มาฟังเพื่ออ๋ออ๋ออ๋อเป็นอย่างงี้เหรออ๋อเป็นอย่างงี้อ๋อ มันมันอันนี้มันคือลักษณะอย่างนี้มันเป็นธรรมอย่างนี้มันคือคือมันเรียงลำดับแบบนี้ อันนี้มันคือไอ้นี่ภาษาสมมติก็เรียกว่าอย่างนี้เนาะ มันก็เลยบอกว่าเราเว้ย พอฟังมันเป็นไปเลยโดยไม่ต้องไปเคี้ยวเอื้อง มันคือมันไม่ต้องไปเคี้ยวเอื้องนะอันนี้มันคือเอื้อกคือเอื้อกคือเอื้อกไปเลยนะฟังแล้วมันก็เราก็ดูตั้งแต่วันแรกๆตั้งแต่เรายังไม่เห็นทักแต่เราจำได้ว่าเราให้พูดตั้งแต่วันแรกครั้งแล้วใช่ไหม เราก็เห็นหายไปไปไปพักข้างนอกเลยไง
พักข้างนอกเจ้าค่ะ
เออทุกว่าไม่เห็นหน้าเราเอ๊ะหายไปไหน
ก็เพิ่งไม่ได้มาเมื่อวานเจ้าค่ะหลวงตาเพราะว่าที่ตรงนั้นเขาทำพิธีก็เลยช่วยเขาช่วยเขามีงานเจ้าค่ะ
อ๋อก็เลยว่าไว้หายไปไหน เพราะว่ามันมันนี่มันฟังแล้วมันก็กึดเอื้อกกึดเอื้อกไปเลยไงเหมือนคนเหมือนไอ้ไอ้สัตว์ที่มันมันกินหรือคนกินแล้วกึดเอื้อกกึดเอื้อกไปเลยอิ่มเลยเงี้ย ไอ้ส่วนใหญ่มันเอาไปเคี้ยวเอื้อง นะรู้จักไหม เออดีแล้วไปช่วยเกื้อกูลคนอื่นนะ เออเกื้อกูลแล้วก็ไปไป ไอ้ ตั้งกลุ่มกันนะ เกื้อกูลกันเนี่ยผู้ที่ที่จะใช้หลวงตาไปช่วยสอนน้องๆอะไรเราเนี่ยจะไป นั่นไปช่วยชี้แนะเขาแล้วพอมันสงสัยอะไรก็ ให้ก็ฟังเขาอ่านด้วย ฟังอ่านทำหลวงตาแล้วก็ให้ก็ให้ก็มาถามใหม่อ่านให้มาถามจนกระทั่งเราตอบไม่ได้ถึงพาไปหาหลวงตา เรายังตอบได้อยู่ไม่ต้องพามาหรอก มาไกลบุรีรัมย์มันเกือบถึงที่อุบลเลยไหม
มันมันมีอย่างนี้ค่ะหลวงตาโพสมมุติว่าเวลา เขาจะถามสภาวะอะไรมันเหมือนมันเหมือนมีคำรองรับทันทีตรงนั้นนะคะหลวงตามันมันมันว่าจะตอบอะไรได้เลยอย่างนี้เจ้าค่ะหลวงตา
โอ้เดี๋ยวมันตอบมาจากใจเองมันไม่ได้ตอบเป็นภาษาสมมติบัญญัติหรอก
โดยที่เรา เจ้าค่ะ จ้านั่นแหละ
เดี๋ยวธรรมมันออกมาจากใจที่เป็นวิมุตติเอง
ค่ะ
ถ้าเราตอบไม่ได้นึก ไอ้สงบใจสักครู่นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงพุทโธพุทโธพุทโธพุทธะในใจแล้วเนี่ยผู้รู้ว่าเป็นธาตุรู้ในใจเราเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวธรรมก็ตอบเอง คือพุทธะในใจเราเป็นธาตุรู้เดียวกับ ธาตุรู้พุทธะที่เคยอยู่ในขันธ์ห้าของพุทธเจ้าของปัจเจกพุทธเจ้าของพระอรหันตสาวกมาแล้วทุกองค์ เมื่อธาตุขันธ์ของพระองค์นั้นดับแตกไปแล้วธาตุรู้นี้ที่อยู่ไปรวมกันอยู่ในธรรมชาติในความว่างเปล่าอนันตจักรวาลแต่ธาตุรู้เนี่ยถึงแม้จะไปรวมเป็นเนื้อเดียวกันในความว่างเปล่าจักรวาลแล้วแต่มันก็จะ เป็นธาตุรู้ที่เคยอยู่ในพระพุทธเจ้า ในพระปัจเจกเจ้าในพระอรหันต์มาก่อนดังนั้น ถึงจะเป็นธาตุรู้เนี่ยคือ มันเป็นความไม่มีอะไรเหมือนเป็นความไม่มีอะไรปรากฏเหมือนกันแต่ความรู้ไม่เหมือนกัน เพราะว่าเพราะธาตุรู้เนี่ยมันเคยอยู่ในในขันธ์ห้าพุทธเจ้า สร้างบารมีมาเป็นหลายอสงสี่อสงไขยแสนมหากัป นับแต่เปล่งวาจามาเนี่ย สี่อสงไขยแสนมหากัปดังนั้นธาตุรู้ที่เคยอยู่ในพุทธเจ้ามันจึงเป็นสัพพัญญู กับธาตุรู้ที่เคยอยู่ในอรหันต์เนี่ย คือเป็นความไม่มีอะไรปรากฏเหมือนกัน แต่เมื่อเคยอยู่ในร่างของพุทธเจ้ามาแล้วหลายชาติ มันก็เลยเป็นถึงแปดหมื่นสี่พันเอ้ยไม่ถึงไอ้สี่ ไอ้สี่อสงไขยแสนมหากัป อันนี้เป็นว่าตอนเปล่งวาจานะที่เป็นพุทธเจ้านะตอนจะไม่เปล่งวาจาเท่าไหร่เยอะแยะมากมายมหาศาลที่สร้างบารมีเพราะฉะนั้นธาตุรู้เนี่ยมันจึงมีบารมี บารมีจึงไม่เท่ากันแต่เป็นความไม่มีอะไรปรากฏเหมือนกัน แต่พอปรากฏเป็นความรู้ขึ้นมาแล้วปรากฏเป็นสมมติขึ้นมาไม่เหมือนกันเลย ธาตุรู้เนี่ยเป็นธาตุที่ว่าไม่ใช่หายสับสูญไปเลย พอตายแล้วหายสับสูญมันเป็นความที่ไม่มีอะไรปรากฏแต่มันมีอยู่จริง จึงไม่ใช่ว่าหายสาบสูญ แต่ไม่ใช่ว่ามันมีเป็นรูปลักษณ์ปรากฏอยู่คาอยู่ไม่มี เป็นความไม่มีอะไรปรากฏแต่ไม่ใช่ว่า ธาตุรู้เนี่ย ที่มีบุญวาสนาบารมีที่เคยอยู่ในร่างของพระพุทธเจ้าแล้วบวกกับบุญวาสนาบารมีที่เป็นสัพพัญญูเนี่ยมันไม่ใช่หายศูนย์นะไม่ได้หายสับสูญนั้นธาตุรู้ใน ในพระอรหันต์เนี่ยมันก็คือเป็นเป็นความไม่มีอะไรเหมือนกันเหมือนเป็นเนื้อเดียวกันในธรรมชาติในความว่างอวกาศแต่ ความรู้ไม่เท่ากัน เข้าใจไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสอนเขาไม่ได้เวลาเวลาเขาถามอะไรมันติดขัดเนี่ยก็นึกถึงธาตุรู้นี่เนี่ย แล้วธาตุรู้เนี่ย มันเป็นความไม่มีอะไรเหมือนกันมันเลยไม่มีขอบเขตว่า ธาตุรู้นี่มันกั้นบล็อกไว้ตรงแค่เรา ถ้าเราสิ้นยึดขันธ์ห้าเนี่ย เป็นตัวเป็นตนไปแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่า เนี่ย อันนี้เป็นขวดเปล่านะขวดน้ำเขาดื่มหมดแล้วขวดเปล่า ในขวดเปล่าเนี่ยมันมีธาตุรู้รวมกับอากาศ ที่เป็นความว่าง เป็นความไม่มีอะไรปรากฏ มันจะปรากฏแต่ขวดขวดแก้ขวดใสแต่ขวดพลาสติกใสเนี่ยอันนี้เปรียบเหมือนขันธ์ห้า มันรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นขันธ์ห้าเนี่ยคือขันธ์ห้าเนี่ยคือรวมเป็นขวดใบนี้ แต่ภายในขวดใบเนี้ย มีธาตุรู้ที่รวมกับอากาศธาตุ ธาตุรู้เป็นเป็นความไม่มีอะไรเราเราจะมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ยมันเป็นความไม่มีอะไรเลยอยู่ในขวดนี้เป็นขวดเปล่า เนี่ยดังนั้นไอ้ส่วนขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยคือตัวขวดพลาสติกนี่เปรียบเหมือนเป็นตัวขวดพลาสติก แต่ธาตุรู้ที่รวมกับ ไอ้อากาศธาตุเนี่ยธาตุรู้หรือวิญญาณธาตุแท้ที่บริสุทธิ์เนี่ยหรือเรียกว่าจิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์เนี่ยรวมกับอากาศธาตุซึ่งเป็นความรู้พุทธะไม่ใช่เป็นรู้ความรู้ของ ของพุทธะคือพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งเป็นความรู้แจ้งความรู้แจ้งก็เรียกพุทธะคือรู้แล้วรู้แจ้งจริงๆว่าไม่มีอะไรยึดถือได้ไม่มีอะไรเป็นตัวเราเป็นของของเราที่แท้จริง แล้วก็สิ้นยึดสิ้นหลงนิพพานแล้วอันนี้ก็จึงเรียกว่าธาตุรู้แจ้งนั้นธาตุรู้แจ้งแล้วเนี่ยมันจะไม่ปรากฏอะไรเลยไม่ปรากฏไม่ปรากฏอะไรปรากฏขึ้นมาไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีแสงสี ไม่มีอาการอะไรปรากฏมันก็เหมือนเปรียบเหมือนเป็น เนี่ยความว่างในในขวดนี้ที่เรามองไม่เห็น กับส่วนตัวขวดเนี่ยคือขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือขันธ์ห้า ตอนนี้เมื่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ขณะที่ยังมีพุทธเจ้าทุกองค์พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกองค์พระอรหันต์ทุกองค์แม้แต่พวกท่านทั้งหลายที่ที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็สิ้นยึดขันธ์ห้าสิ้นยึดขวดใบเนี้ย ว่าเป็นตัวเป็นตน ว่าเป็นตัวเราเป็นของของเรา แค่สิ้นยึดว่าขวดเนี้ยเป็นตัวเราเป็นของของเราแค่นั้นนะขวดคือรวมทั้งรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นรวมเป็นขวดใบนี้คือขันธ์ห้า เรียกว่าสิ้นอุปทานขันธ์ห้า ขวดเนี้ย มันจะไม่มีอยู่เหลืออยู่ใน ในใจบริสุทธิ์หรือจิตบริสุทธิ์คือมันจะไม่มาหุ้มไม่มาหุ้มขวดเนี่ยจะไม่มาหุ้มจิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์อีกต่อไป แล้วก็ ไอ้จิตบริสุทธิ์หรือใจบริสุทธิ์เนี่ยมันก็จะไปรวมในขวดเนี่ย มันก็ ไอ้ขวดเนี่ยมันก็เหมือนกับเทความไม่มีอะไรเนี่ย เทความไม่มีอะไรและไอ้ความไม่มีอะไรที่เป็นธาตุรู้รวมกับอากาศเนี่ย มันก็จะไปรวมกับความว่างของอวกาศในขณะที่ยังไม่ตาย ฉะนั้นไอ้ไอ้ไอ้ขวดเนี่ยความรู้สึกรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรายึดถือเป็นตัวเราเนี่ยมันยึดไว้ในความรู้สึกยึดไว้ในใจยึดในความรู้สึก ถ้าสิ้นยึดไว้ในใจหรือสิ้นยึดไว้ในความรู้สึกว่าเป็นมีตัวเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเราเนี่ย ไอ้ขวดที่เรายึดไว้เป็นตัวเป็นตนในใจเนี่ยมันก็จะแตกระเบิดออก ไอ้ความรู้เนี่ยมันก็ไปมันแตกระเบิดออกมันเหมือนอะไรบางอย่างปั้งหลุดระเบิดออกไปเลย แล้วก็ ไอ้ ความรู้ที่เป็นความไม่มีอะไรปรากฏเนี่ยที่เป็นรวมกับอากาศธาตุในขวดแล้วเนี่ยมันก็จะไปรวมกับความว่างของอวกาศ ไปรวมกัน เลยกลายไปเป็น ความรู้คู่อวกาศแต่ไม่มีตัวตนนะไม่มีตัวตนไม่มีอะไรมันจะเป็นความไม่มีอะไรเหมือนกันหมด เป็นความไม่มีอะไรเหมือนกันหมดดังนั้นเวลาเราจะสอนเนี่ยเมื่อสิ้นยึดถือเป็นตัวเป็นตนในใจแล้วเนี่ย ไอ้ความรู้เนี่ยหรือธาตุรู้เนี่ยหรือรู้เนี่ยหรือเรียกว่ารู้อย่างเดียวเนี่ย ธาตุรู้อย่างเดียวเนี่ยเป็นความไม่มีอะไรปรากฏแล้วแต่มันมีอยู่จริงนะแต่ไม่ได้บอกมีอยู่เป็นรูปลักษณ์เป็นแสงเป็นสีเป็นอะไรเป็นความไม่มีอะไรปรากฏแต่มีอยู่จริงไอ้ความไม่มีอะไรจริงเนี่ยเมื่อเราติดขัดอะไรก็ถามผู้รู้นี่แน่ถามธาตุรู้ถามพุทธะนี่แน่พุทธะไม่ได้ถามพุทธเจ้าก็ถาม ธาตุรู้ที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกับธาตุรู้แจ้งที่เคยอยู่ในขันธ์ห้าพุทธเจ้าในพระปัจเจกพุทธเจ้าในพระอรหันตสาวกรวมแล้วก็รวมอยู่ธาตุรู้ของเรารวมเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ไม่มีขวดกั้นในใจ ดังนั้นถามพุทธะมาเนี่ย ไม่ต้องถามว่าพุทธะของใคร คือมันรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน แต่ ความรู้เนี่ยมันนอกเหตุเหนือผลเพราะอะไร ความรู้มันรวมหนึ่งเดียวกันและมันไม่แบ่งแยกว่าความรู้กองตรงนี้เป็นของพุทธเจ้าองค์นี้ ธาตุรู้กองตรงนี้เป็นของพุทธเจ้าองค์นี้ธาตุรู้กองนี้เป็นของพุทธเจ้านี้ เมื่อรวมมาแล้วได้ด้วยความศรัทธา มีความศรัทธาที่ที่ใจ และปรารถนาจะเผยแพร่พระสัทธรรมคำสอนของพระสมณะโคดมสัมมาพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเพราะเรา อธิษฐานปรารถนาเป็นแค่อรหันตสาวกของพระสมณโคดม สัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันและเผยแพร่พระสัทธรรมคำสอนของพระองค์แต่พระแต่คำสอนทุกพระองค์เหมือนกันหมดแต่เราเป็นอรหันตสาวกของ พระเมื่อถึงธาตุรู้แจ้งแล้วก็เป็นอรหันตสาวกของพระสมณโคดมก็ขออนุญาต พระองค์สอนเผยแพร่พระสัทธรรมคำสอนของพระองค์ ก็คือของพุทธเจ้าทุกพระองค์นั่นแหละแต่เราเป็นอรหันตสาวกของพระพุทธเจ้าพระสมณโคดมองค์ปัจจุบันอย่างเงี้ยถ้าเมื่อถึงเมื่อถึงว่าถ้าเราเข้าถึงความรู้แจ้งคือสิ้นยึดความเป็นตัวตนในใจแล้วไอ้ขวด ขวดใสเนี่ยมันก็จะระเบิดออก ระเบิดออกมาจากภายในแล้วรวมเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลมันจึงกลายเป็นระเบิดโลกธาตุ แล้วเกิดอัศจรรย์อะไรขึ้นอีกแล้วก็ ความรู้เนี่ยก็ไปรู้เนี่ยธาตุรู้หรือความรู้เนี่ยก็จะไปรวมเป็นหนึ่งเดียวกับ ความรู้ที่เคยอยู่ในธาตุขันธ์ของพุทธเจ้าของพระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้า ในนั้นจึงรวมทั้งหมดเลย รวมความรู้แจ้งรวมบารมีรวมทั้งหมดเลยเมื่อ เมื่อมีความศรัทธาเชื่อมต่อรู้นั่นเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วในจักรวาลอันมีขอบเขตแต่ความรู้เนี่ย ที่เชื่อมต่อกันเข้ามาเนี่ยมหาศาลมากเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้ามีมาแล้วมากมาย ที่ท่านก็ในคำสวดว่าดุจเม็ดทรายในท้องทะเลมหาสมุทรดังนั้นความรู้ที่เป็นสัพพัญญูเนี่ยจะ มากมายมหาศาลในจักรวาลรวมเป็นหนึ่งเดียวกับ ธาตุรู้ที่ที่อยู่ในขันธ์ห้าเราแล้วเนี่ยแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันที่เป็นความว่างไม่มีอะไรไม่มีขอบเขตกั้นแล้ว บอกไม่ได้เลยว่าความรู้นั้นแค่ไหน แต่เราไม่ใช่สัพพัญญูถึงเราจะเอานำนำของ ของพุทธเจ้าทุกพระองค์ว่าล่ะเนี่ยมารวมกับความรู้เป็นธาตุรู้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้แต่เราไม่สามารถรู้ได้แบบสัพพัญญูเพราะเราไม่ใช่พุทธเจ้า ดังนั้นเนี่ย ความรู้ก็ใช้ได้เชื่อมต่อได้ เอามาสัมพันธ์ได้เท่าที่บารมีที่เรามี แม้แต่เป็นอรหันตสาวกมีบารมีไม่เท่ากัน จึงใช้ธาตุรู้ความรู้เนี่ยเนี่ยแม้จะรวมเป็นเนื้อเดียวกับรู้พุทธะแล้วทั้งหมดแล้ว พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์แล้วแต่ใช้เท่าที่บารมีตัวเองมี เกินกว่าบารมีไม่ได้ ดังนั้นพระอรหันต์ทุกองค์จึงมี เมื่อบรรลุอรหันต์แล้วที่ยึดขวดไอ้ยึดขันธ์ห้าเป็นตัวตนเหมือนไอ้ขวดน้ำ ในใจของตัวเองมันระเบิดออกไปธาตุรู้รวมกับจักรวาลเดิมแล้วเนี่ยรวมกับอวกาศแห่งจิตเดิมแท้แล้ว อรหันตสาวกจึงมี ความรู้ไม่เท่ากันวรวิเศษเป็นอรหันตสาวกมีมีเป็นประเภทประเภทคือเป็นประเภทปัญญาวิมุตติ ประเภท เจโตวิมุตติมี อภิญญาหก แล้วก็เป็นประเภทวิชาสามวิชาแปด แล้วก็ปฏิสัมภิทาญาณ แล้วก็ แสดงอิทธิฤทธิ์อะไรอีกได้มากมาย แล้วแต่ว่าบุญวาสนาบารมีไม่เท่ากัน แต่ ธาตุรู้เนี่ยเมื่อสิ้นยึดเป็นตัวเป็นตนในใจแล้วเนี่ยมันไม่ไม่มีขวดมากั้นไว้ในใจตนนะขวดน้ำแก้วใสเนี่ยไม่มากั้นในใจตนความว่างความไม่มีอะไรในขวดเนี่ยที่มองไม่เห็นเนี่ยก็จะไปรวมไปรวมแล้วต้องไปรวมกับ ความว่างจักรวาลเดิมซึ่งเป็นธาตุรู้ ในธรรมชาติในจักรวาลเดิมแล้วเนี่ย แต่ขันธ์ห้าที่เป็นกายเนื้อมันยังมีชีวิตอยู่มันยังไม่ระเบิด รอจนกว่าจะสิ้นอายุไข ขันธ์ห้าที่เป็นกายเนื้อจึงจะตายถึงคราวที่ใจก็ก็ตาย ตายแล้ว มันก็ไม่เหลือจริงๆอะไม่เหลืออะไรปรากฏเลยคือกลายเป็นความรู้เป็นธาตุรู้ที่ไม่มีอะไรปรากฏเพราะว่าเดิมเนี่ยไอ้ไอ้ที่หุ้มอยู่ในใจมันหายซะก่อน เหมือนไอ้ไอ้ขวดแก้วใสเนี่ยขวดพลาสติกใสเนี่ยมันระเบิดไปซะก่อนรวมกับความรู้ไปรวมกับจักรวาลเดิมแล้ว แต่ไอ้ขันธ์ห้าที่เป็นกายเนื้อมันยังไม่ถึงคราวที่นิ้วไขมันยังมีอยู่ แต่มันไม่ไม่มาหุ้มจิตเดิมแล้วมันเป็นแค่ของหยาบเป็นกายเนื้อ คือเป็นขันธ์ห้าหยาบที่เป็นกายเนื้อแล้วมันก็ไม่มาหุ้มไอ้ไอ้ไอ้จิตบริสุทธิ์อีกแล้ว มันเพียงแต่ว่า ไอ้เป็นแค่ ไอ้จิตบริสุทธิ์เนี่ยมันรวมกับความว่างจักรวาลไปแล้ว มันไม่ใช่ว่าไอ้กายเนื้อมาบล็อกมันไว้ แต่เพียงแต่ว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยก็ใช้กายเนื้อเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เป็นกายเนื้อก็ใช้ทำงานไปตามปกติพูดคุยมาสอนธรรมกันเนี่ย ใช้ไปตามปกติแต่ไอ้ธาตุรู้ไม่ถูกไม่ไม่ถูกอะไรบล็อกไว้ในใจแล้วว่าเป็นเป็นเป็นตัวเป็นตนมาหุ้มแล้วมันเป็นความรู้หนึ่งเดียวกับธรรมชาติจักรวาลไปแล้ว เป็นธาตุรู้คู่จักรวาลไปแล้วตั้งแต่ยังไม่ตายเขาเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน ไอ้ส่วนขันธ์ห้าที่เป็นกายเนื้อไม่อยู่มันไม่ได้ไม่ได้ไปบล็อก ไปบล็อกไอ้ไอ้ไอ้ธาตุรู้ให้มันเป็นมาอยู่เฉพาะในตัวเรา คือธาตุรู้ไปรวมกับจักรวาลแล้วไม่ไม่ไม่มาบล็อกไว้ในตัวเราแล้ว มันไม่แบ่งแยกภายในภายนอก นั้นไอ้ที่บล็อกได้เนี่ยที่บล็อกไว้อยู่ในในใจของเราได้คือเราเอาความคิดความเห็นที่ผิดผิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอวิชชาไปบล็อกไว้ ไปบล็อกธาตุรู้ไว้ในใจเราว่าเราไปมีตัวตนเป็นตัวตนของเราแล้วเราก็ยึดเราเป็นตัวเป็นตนแล้วก็เราไปยึดผัวยึดเมียยึดลูกยึดหลานยึดสมบัติบ้านบ้านช่องมันก็เลยมาบล็อกเป็นความทุกข์ไว้ในใจเหมือนกับว่า ไปสร้างภายในตัวเราเนี่ยเป็นกายเนื้ออยู่แล้วแล้วเราก็ไปสร้างกายเทียมกายโปร่งแสงในใจเราเหมือนในขวดขวดเนี่ยขวดขวดน้ำพลาสติกเนี่ยไปไว้ในใจเราแล้วก็ไปบล็อกไอ้ธาตุรู้ที่เป็นความไม่มีอะไรเนี่ยเอาไปไว้ในขวดนี้ คือบล็อกเอาไว้ในกายโปร่งแสงภายในตัวเรา เมื่อไหร่ที่กายโปร่งแสงมันระเบิดที่ยึดตัวตนมันระเบิดไปไอ้ธาตุรู้ไปเลยรวมกับธรรมชาติจักรวาลเดิมไอ้ไอ้พวกกายเนื้อเนี่ยมันบล็อกไม่ได้หรอกมันไม่ได้ไปยึดอะไรได้เพราะว่ามันยึดที่จิต กายเนื้อมันยึดอะไรไม่ได้มันยึดที่จิตจิตก็คืออะไรไอ้จิตที่เป็นอวิชชา มันที่จะไปไปสร้างไปสร้างเทียมได้ของเทียมบล็อกเอาไว้ บอกไอ้ธาตุรู้ไว้ว่าอันนี้เป็นธาตุรู้เรานะ <laughs> ของเราของเราเท่านั้นของเราไม่ใช่ของคนอื่น <laughs> มันเลยกลายเป็นแบ่งแยกของเรากับของเขาไปมันเลยรวมกับเป็นหนึ่งเดียวกับพุทธะธาตุรู้ในธรรมชาติในจักรวาลเดิมไม่ได้เข้าใจไหม เนี่ยคืออธิบายเพื่อเห็นเป็นรูปธรรมเนาะ แต่อย่างเงี้ยเวลาเราไปสอนเขาเนี่ย มันติดขัดอะไรเราก็ถามผู้รู้นี่แนะ ถามผู้รู้เลย ถามพุทธะ พุทธะพุทธะช่วยบอกเราหน่อยว่าคนนี้เป็นยังไง <laughs> พุทธะพุทธะช่วยบอกหน่อย <laughs> ก็ถามพุทธะเรื่อยไปแหละพุทธะคือใจเรานั่นแหละธาตุรู้นั่นแหละถามใครแต่รวมไงก็คือเราไปรวมกับพุทธะที่เป็นธาตุเดิมธาตุรู้ที่เคยอยู่ในขันธ์ห้าพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกซะแล้วเลยกลายเป็นความรู้แจ้งที่หาขอบเขตไม่ได้แต่มันเอามาใช้ได้เท่าที่เรามีบุญวาสนาบารมีคือเป็นปฏิสัมภิทาญาณหรือเปล่าล่ะเป็นเจตูหรือเปล่าล่ะเป็นมีอิทธิวิธีอิทธิฤทธิ์หรือเปล่าล่ะนั่นเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะเนี่ย เข้าใจเนาะ
เข้าใจค่ะพอดีอ่าหลังจากที่ตรงนี้ผ่านไปโยมก็มีสภาวะที่ สองสามวันต่อมาก็กำลังจะนั่งสมาธิเจ้าค่ะหลวงตาแต่พอดียังไม่ได้พันขาเลยเจ้าค่ะหลวงตา กำลัง ก็ก็มันรู้สึกแน่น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  แน่นเหมือนมีอะไรทับเจ้าค่ะหลวงตา ก็เลย ก็ดูก็ดูเฉยๆโดยที่ไม่ไม่ คือดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันถึงได้หนักๆสักพักหนึ่งมันจะเลื่อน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 สิ่งที่ดำๆเจ้าค่ะหลวงตา เลื่อนเลื่อนเลื่อนออกไป ก็มาเห็นกายตัวเอง มันมันใสมันเหมือนแก้วเจ้าค่ะหลวงตา มองซอดทางนู้นทางนี้ได้เลยมองทะลุได้เจ้าค่ะหลวงตา ก็แค่นั่งมองก็เฉยๆก็เลยก็ผ่านไป พอมาอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง ก็เป็นเหมือนเดิมเป็นรู้สึกว่าอึดอัดแน่นมากแน่นแน่นจน ทีนี้โยมก็ก็ดูอีกว่ามันคืออะไรทั้งๆที่ไม่ได้หลับตานะคะหลวงตาว่าจะนั่งสมาธิแต่ไม่ได้หลับตายังมีความรู้สึกอยู่ ก็ มันเหมือนมันเหมือน กำลังที่อัดนั่นน่ะมันขยายออกหลวงตา ขยายขยายขยายไปจนไม่มีขอบเขตจนขยายจน รู้สึกว่าเออมันทำไมมันไม่มีอะไรเลยอย่างเงี้ยนะคะหลวงตา โยมก็ก็นั่งมองมองมอง เอ๊ะมันคืออะไรก็ ก็เลยแผ่เมตตาเจ้าค่ะหลวงตาโยมไม่ทราบว่ามันคืออะไรโยมก็แผ่เมตตาให้ พ่อแม่ญาติพี่น้องแล้วก็ครูบาอาจารย์เจ้าค่ะ ก็สุดท้ายก็เลยมาเห็นญาติธรรมหลายๆคนที่สองคนนั้นเขานั่งเรือแต่เขาไม่ยอมลงลงจากเรือ ก็เลยว่าเอ๊ะสงสารเขามากเอ๊ะในในความสงสารนั้นรู้สึกมันมันมันเกินความสงสารเจ้าค่ะหลวงตา ก็เลยว่าจะทำยังไงเนาะกับสองคนนี้ ก็มีมีทำทำผุดมาว่าแล้วแต่เหตุ เจ้าค่ะก็ก็เลย ก็ดับไปเจ้าค่ะหลวงตาแค่นั้นเจ้าค่ะก็ก็เลยอยากถามหลวงตาว่ามันคืออะไร
สาธุ แล้วก็ทำก็บอกแล้วไงแล้วแต่เหตุ ดีแล้วดีแล้วจะได้ช่วยเกื้อกูลทางภาคอีสานต่างอีสานทางตอนล่างใช่ไหมเขาเรียกอีสานใต้ใช่ไหม อีสานใต้ จะได้เกื้อกูลทางนู้นนะ ติดขัดอะไรก็ถามพุทธะนะ พุทธะเนี่ยเชื่อมต่อหมดนะพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวก พระแม่ครูบาอาจารย์ที่เราเคารพนับถือที่เคยเกื้อกูลกันมาที่เคยมีบุญวาสนาบารมีมีบุพเพคือเคยอะไรเนี่ยเขาเรียกเคยสร้างวาสนาร่วมกันมาแต่ปางก่อนทุกพระองค์ ไม่ใช่เฉพาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในที่เป็นกายเนื้อ ในชาตินี้ เพราะว่าเราท่านเรามารู้ธรรมเห็นธรรมได้ขนาดนี้แสดงว่าต้องเคยสร้าง บุญวาสนาบารมีร่วมกับพระพุทธเจ้าพระ อรหันตสาวก พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกมาแล้วหลายองค์ เราสร้างบารมีมาแล้วไม่น้อยกว่าหนึ่งอสงไขย เหมือนครูบาอาจารย์เนี่ยเวลาเรา นึกถึงพุทธะเนี่ยก็คือหมายถึงพุทธเจ้าทุกพระองค์พระเจ้าพุทธเจ้าทุกพระอรหันตสาวกทั้งหมด คือท่านผู้ผู้บรรลุอรหันต์แล้วทั้งหมดนะพูดง่ายๆที่มีแล้วในอดีตทั้งหมดและในปัจจุบันแล้วก็ผู้ที่จะมารู้ในต่อไปในอนาคตก็จะรวมเป็นหนึ่งเดียวกันหมดในธาตุรู้นี่แหละ เราก็เวลาเราถามพุทธะก็คือถามถามหมดเลยในใจเราคือหนึ่งเดียวเท่านั้นไม่ใช่ว่าไปไล่ถามทั้งหมดทุกทุกท่านเนี่ยไปไล่ถามไม่ไหวหรอกก็คือหนึ่งเดียวคือใจนั่นแหละถามที่ใจเดี๋ยวใจก็จะตอบมาเองคือใจที่ไม่มีอะไรปรากฏเนี่ย แต่ก็จะตอบ ตอบมาเป็นสมมติบัญญัติให้ตรงกับเป็นภาพเป็นเหตุการณ์เป็นเป็นกราฟเป็น เป็นกราฟแท่งกราฟรูปภาพ เป็นแสงเป็นสีเป็นเป็นความเข้าใจเป็นความรู้ความเห็น เป็นอดีตเป็นปัจจุบันเป็นอนาคตกรรมดีกรรมชั่วของเขารู้กรรมดีกรรมชั่วความเป็นปาเป็นไปเพราะเขาติดกรรมอย่างนี้เพราะเขาทำกรรมอย่างนี้ยากที่จะสอนได้ คนที่พอจะสอนได้ มันก็จะรู้เองเนี่ยมันจะรู้ขึ้นมาที่ใจเป็นความรู้มันจะปรากฏเป็นกราฟบ้างเป็นภาพแบบเป็นแสงเป็นสีเป็นเสียงสอนเป็นอะไร ปรากฏอย่างนี้ถ้าปรากฏเราก็ถามเลยนะ เออถ้าปรากฏเราก็ถาม แต่อย่าหลงแต่ของโยมเนี่ยเชื่อว่าไม่หลงไม่หลงไปตามเขาแล้วแต่พวกที่หลงไปตามเขาจริงๆก็คือเป็นภาพหลอกลวงเพราะกิเลสในใจอยากอยากนิพพานอยากเก่งอยากอะไรเนี่ยก็เป็นบ้าไปเยอะแต่โยมนี่ไม่ไม่หลงแล้ว ถ้าโยมไม่หลง ถ้าโยมไม่หลงแล้วโยมรู้เห็น ในใจจนภาพแสงสีเสียงอะไรก็ถาม ที่เป็นอะไรก็ตามที่เป็นธรรมที่สิ้นยึดสิ้นหลง สิ้นกิเลสตัณหาถูกหมดเนาะ ถ้าประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านติดขัดอะไรก็ถามพุทธะในใจนั่นแหละเนาะ เพราะว่าหลวงตาอยู่ไกลไงไม่ต้องมาเดินทางมาถาม บ่อยๆติดขัดอะไรก็ถามพุทธะในใจเนี่ยเนาะ พากันไปตั้งกลุ่มตั้งทีมก็ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะ อีสานใต้ดีละดีดีดี